มาครับทุกคนกิจกรรม Mystery Door นะครับผม R9 Icon TM นะครับผม กิจช่วงกลางเดือนมกราคมของเรานี้นะครับผมกิจกรรมก็จะตั้งแต่วันที่ 17 จนถึง 30 มกราคมเป็นต้นไปนะครับโดยกิจหน้าตาใหม่นะครับผมโดยทีมงานนี่แบบปรับเรทมาแล้วเอาใจแบบผู้เล่นสายเปิดกิจนะเพราะว่าแบบหลังจากมีการประชุมมีอะไรอย่างนี้ก็แบบว่าทีมงานก็เลยแบบปรับมาให้แบบว่ารอบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดกิจหมื่นเราก็สามารถเล่นได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเปิดเต็มจำนวนโดยแบบว่าหน้าตากิจใหม่อ่ะมันก็จะมีแบบความท้าทายแบบว่าเป็นต่ำกลางสูงนะโดยที่แบบว่าแต่ละความท้าทายก็จะแบบของรางวัลก็จะแตกต่างกันไปโดยที่ว่าเงื่อนไขไอของการแบบว่าอย่างเช่นแบบความท้าทายต่ำอ่ะก็คือแบบทุกการเปิดก็คือ50ครั้งนะครับผมโดยแต่ละรอบอย่างของระดับกลางเนี้ยก็จะเป็น100ครั้งนะส่วนทุกการเปิดของ แบบสูงความท้าทายสูงนะครับผมก็คือทุกการเปิดจะใช้ทั้งหมด200ครั้งนะครับผมโดยเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเห็นแบบในหลายๆช่องเปิดไปแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเลือกเป็นแบบระดับความท้าทายตรงกลางนะครับผมแล้วเราเปิด2 ID นะมีของน้องนัตโตะด้วยนะครับผมฝากมาเปิดเดี๋ยวยังไงระหว่างนี้ผมจะขอซัดรอบแรกไปก่อนเลยไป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 เรารีรอนานไม่ได้ดิไปแล้วครับรอบแรกผมขออนุญาตเปิดไปทีละ100ครั้งเลยนะทั้งหมดตอนนี้ M เรามีอยู่ทั้งหมด 500,000 FC นะครับผมเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆว่าเนี่ยแบบ5ใบเทาก็แบบว่าไม่ต้องแบบเล่นแบบเมื่อก่อนมันปกติเราต้อง10ใบเทาเพื่อจะเปิด1กิจหมื่นใช่ไหมล่ะอันนี้เรา5ใบเทาพอไปลุยเรท5ใบเทาของเรากดไปเลยครับผมขออนุญาตปิดตัวแจ้งเตือนนะและใบครั้งแรกมาเลยตั๋วอ๋อต้องเก็บทั้งหมด4ตั๋วนะถึงจะได้ มาเช็คเรทที่ช่องผมได้นะใครกำลังลังเลจะเปิดเวลาเดียวกันนะครับผมขอไปอีก100,000นะทุกคนสรุปแล้วเราคำนวณภาพไปนิดหน่อยแต่ว่าครบเรียบร้อยนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมด4ครั้งเพื่อให้ครบ1รอบแล้วได้ตั๋วแถมมาอีก2ตั๋วดินัดมึงคิดดียังเฮ้ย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 ไอพานุวัฒน์ไอพานุวัฒน์นานๆทีเราจะมีคนส่งมาให้เปิดกิจนะตอนนี้เราก็ขออนุญาตรับทั้งหมดเลยนะครับของรางวัลอันนี้คือเท่ากับว่าเราเล่นกันทั้งหมด1รอบนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลข้างในกันว่ามีอะไรบ้างโดยของรางวัลข้างในนะครับก็มีตามนี้เดี๋ยวมันมีพวกของแถมด้วยอ่ะเดี๋ยวผมรับไปเลยแล้วกันตอนนี้เอ็มมีอยู่แค่100,000นะทุกคนนัตโตะไม่ต้องคิดหรอกพี่วีมือดีปีนี้ปีของผมครับผมคนดูทั้ง43คน45คนตอนนี้เอ็มมีทั้งหมด 100,000 BP นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้ไปทั้งหมดกี่ M นะครับผม3ใบเท่ากับอีก7แบงค์แดงเรามาดูกันว่าเราได้ M ทั้งหมดเท่าไหร่ มีอยู่ 100,000 BP ได้ M มาทั้งหมด เท่าไหร่หนอ เชี่ย3ใบเทาได้7ได้600,000หรอแอดมินปรับเรทคือแล้วหรอกรณช่องอื่นล้านล้านเดี๋ยวผมเปิดให้โชว์ก่อนเลยว่าเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะออกนะปีที่เราต้องการก็คือ MDLUT Journeyman 24 HRDC นะครับผมแต่เปิดกิจ R9 มันก็ต้องได้ R9 ป่ะวะ R9 Icon TM +1 ป่ะล่ะมีลุ้นแบบว่าแบบมีการันตี8แล้วก็มี6ถึง807นะทุกคน พี่ตั้มสนใจจะแบบเป็นเปิดพิธีไหมพี่
ไม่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  ไม่เอาไม่เอา
สถานการณ์เริ่มไม่ดีไม่ต่างจากอามาโหลเลยได้ 6-7 แสนจริงเหรอได้ 6-7 แสนเหรอยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเลยแล้วกันนะเรากดที่เลข1เมาส์หายแล้วไปเลย2ใบนี้เท่านั้นครับผม R9 Icon TM กับ MDL 6-8 นะทุกคนเราจะเปิดแบบว่าเราต้องการหาแบบตัว MDL มัดดิดนะมีไม่กี่ตัวเมาส์หายยังวะหายแล้วไปเมาส์หายกดเลยครับผม ปึ้ง <gasps> ไอ้เหี้ยแอดมินปรับ rate แล้ว ลุงเบิกไอ้เหี้ยน่ากลัวเกินไหนว่าวันแรกดีเสมอนั่นนะดิเหี้ยน่ากลัวว่ะ TM กากสุดแล้วเปิด TM ไปเลยปะล่ะ TM กากสุดจริงขอ R9 ได้ไหมล่ะ R9 หรือหลุยฟิโก้124 124จากน้องใบจ้าใบจี้ใบจู้นะครับผมฟิลมันมาแล้วดิ แล้วมาแน่นอนครับผมจังหวะนี้ ไปมาก่อนขอดูประเทศไอ้เหี้ยลุงเบิกเฮ้ย
ลุงเบิร์ก
ลุงเบิกอีกแล้วเหรอครับผม
มึงไหนมึงบอกมึงจะไม่พูดชื่อใบจ้าใบจี้แล้วไง
ว่ะเผลอ ว่ะพี่
รอบสองเลยไอ้เหี้ย
เผลอพูดชื่อไอ้ใบ ไม่ไอ้นัทเป็นยังเบรกก่อนนะไม่ใช่มือกูไม่ดีนะกูเผลอพูดชื่อคำว่าลืมตัวว่าจะไม่พูดคำว่าใบจ้าใบจี้ใบจู้พูดชื่อนี้ทีไรแม่งเจ๊งไอ้เหี้ยพูดชื่อไอ้ใบเฉยเลยตั้มล้างดวงให้ผมใบหนึ่งได้ไหมไหนๆผมก็มาละ ขอการันตี8พี่เอามาไหมใบเดียวการันตี8ผมเลือกให้พี่เลยนี่ครับพี่ชายผมมาแล้วนะครับผมการันตี8นี่นะผมยกมืออยู่นะไม่ใช่ผมคนกดนะครับผมใคร แล้วพี่ชายผมกดแบบทีเผลอกรนไม่ทันตั้งตัวจังหวะนี้ ไฟมา23 hard work CM
เดยอง
บาซ่า เพมีราคาไหมเนี่ยเฮ้ย เฮียพี่ตั้ม คิดดูพี่ตั้มเปิดดิพี่ขออีก สามแมงเทา
เลี้ยงเบียร์กูด้วยนะ ไป
ไอ้เหี้ย มือพ่อใหญ่นะโตะ stat 126ภูบาซ่าเปลี่ยนคน stream เฮ้ยใจเย็นน้องภาพปกเราหรือเปล่า เฮ้ยขออนุญาตแวะเปิดไอ้การ์ดพวกนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับผมเผื่อแบบวินิซิอูดมาเฮ้ยมัน66ใบเลยเหรอไม่เป็นไรหรอกสล็อตเราเหลือเยอะไป เราเปิดทิ้งเลยไม่เปลี่ยนคน stream เปลี่ยนคนเปิดไหมหลายคนดูหลายคนเรียกร้องหาแบบพ่อใหญ่นะครับผมเยี่ยมือโคตรเอา อ๋อนี่ไง ล้างเกินก่อน66ใบ ไม่มีไฟด้วย66ใบของกูไม่เป็นไรครับผมอันนี้เราล้างเกลือ เกลือนะครับผมแล้วดูเมื่อกี้แบบพี่ตั้มมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวดูตาผมดูเจ้าของช่องนี่แบบถกเสื้อเลยมาแน่นอน <laughs> กดไปที่คำไปกดไปที่ดอเด็กนะดอเด็กดีเสมอนะครับผมขอแบบโรดิโก้23 hard work อาซา HG ก็ได้อะหรือพี่โด CC ขอเมาส์ค้างกดไปที่ดอเด็กอยู่ในคอมพี่ตั้มยังไงมันก็ต้องเป็นของเรา3ตัวนี้ ลุย แล้วไฟมาก่อน ไฟมา23 hard work โปรตุเกส ใครอ่ะ
เสีย
โอ้ หอนแล้วไอ้เหี้ยนัตโตะพี่ล้างเกลือใน ID พี่ให้แล้วเว้ยตอนถึง ID เองอ่ะตอนถึง ID เองอ่ะมันก็จะแบบมันก็จะดีไว้น้อง เสียโอ้เดี๋ยวนี้120แบบราคามันถูกขนาดนี้หรอ FC Online ซีดานยูเว่วินนี่ FC จูด FC ซีดานยูเว่ วินนี่ FC จูด FC ไม่ต้องกดไม่ต้องลีลาเยอะครับ ทำแบบสูตรเดียวกับพ่อใหญ่ตั้มนะครับผม และบวก8มาก่อนไฟมา โอ้ ชื่อมึงนี่ สมชื่อเลยถ้าพี่ตั้มเปิดได้ดีกูว่าไม่เกี่ยวกับพี่ตั้มและพี่ตั้มผมไหว้แหละพี่นะใบท้ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
อีกสักรอบหนึ่งพี่ อ๋อ กูไม่ไหวแล้ว แบ็กมานามาน
มันยากนะ
แบ็กมานามาน ขอแหละ แบ็กมานามานเรามาเพื่อเปิดกินโอ้โห
โอ้โห
แบลลี่
กูไม่เติมเลยสัส
ไอ้เหี้ยดู FC Online มันทำกับกูเอ้ยแต่เราก็คุ้มแล้วนะเว้ย
4 ล้านล้าน
จริง เราได้4 ล้านล้านแล้วนะเว้ยเฮ้ย4 ล้าน 5นะเว้ย3แบงค์เทาอ่ะปกติเปิดกี่หมื่นอ่ะ10,000ผมได้อยู่ประมาณแบบมีแค่กี่ทีแล้วที่ได้ลั่นเฉยๆแต่ก่อนหน้าเนี่ยคือได้อยู่2 ล้านล้าน3 ล้านล้านเองนะเว้ยเจ้าของ ID บอกว่าไม่เอาไอคอน The Moment เฉยๆนะครับผมตามแบบว่าเจ้าของช่องเปิดข้างซ้ายแม่งไม่ดีรอบนี้ขอข้างขวาละกันไป แบบไม่ลีลา มาแล้วนัตโต6-8 MDL 3-8 ใช้ rate พี่มงนะครับผมแกสอนมาว่าให้นับ1-8แล้วกดไปที่คำว่าชิ้นนะครับผมกดที่คำว่าชิ้นเรียบร้อยลุย ซีดานยูเว่ แอดมินแม่งปรับ rate เว้ยเกมอันนี้เรามาถึงบ้านนะครับลาดลีตอนนี้ก็ขอมาเป็น104 6-8รอบนี้ขออนุญาตพูดชื่อนัตโตะนะเจ้าของไอดีนัตโตะใช้นอนหนูนอนหนูก็ต้องนอนหนูดิวะ ลุย ขออนุญาตหันหลังแล้วกันนะพี่ มีไฟไหม
ไม่มี
ไม่มีไฟด้วยหรอ
เลข8แล้ว
ไม่แปดด้วย
ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้
ตัวที่อะไรก็ไม่รู้ด้วยไอ้ไบร์ทมึงหยุดพิมพ์ดิไอ้ไบร์ท
มันจ้าจี้จู้อีกแล้วนะ
มึงจ้าจี้จู้อะไรไบร์ทมึงบอกกูบอกอยู่ว่าช่องนี้ห้ามพิมพ์คำนี้มาครับใบนี้ขออนุญาตลำนิดนึงนะทุกคนตอน7 นาทีผมจะแบบซัดเลยช่องผมมันเลข7ว่ะพี่เปิดเองแล้วใบนี้พี่ขอไปก่อนนะครับลามีเลส24 SR แล้วหันหลังอีกรอบนึง มีไฟไหมพี่
อืม
ไม่มีแล้วเหรอ
อาการเดิม
ไอ้เหี้ย พี่ตั้มเปิดไหมพี่เฮ้ยใบนี้ขอเลยขอตอน สองทุ่มสิบเจ็ด จริงเว้ยกด7แล้วนะผมกดเลยนะผมไม่ดีรอแล้วนะ แตกเป็นก้อนเอ้ย hard work ฮอลแลนด์ CB ใคร อาราติโกมาดริด เลข7กูก็ไม่มาว่ะทุกคนมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ ใบท้ายของจริง ระบบ manual จริง ไป DC อังกฤษแลมพาร์ดได้ไหม LM 8มาก่อน8มาก่อน ไม่มีร้านให้เห็นเลยหรอ ลองสอน
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ